ดูกราฟแท่งเทียนและ Order Book ได้ใน สาม คลิก กราฟแสดงราคาสามารถดูได้สองแบบ ทั้งกราฟเส้นและกราฟแท่งเทียน สามารถเปลี่ยนเป็นกราฟแท่งเทียนได้โดยกดที่สัญลักษณ์ลูกศรด้านขวา สามารถปรับความละเอียดการแสดงผลของกราฟเป็นรายชั่วโมง วัน สัปดาห์ เดือน และปีได้ เมื่อปรับกราฟให้เป็นแท่งเทียนแล้ว สามารถกดลูกศรกากบาทด้านขวาอีกครั้ง เพื่อดูกราฟแบบบน Website และใช้งาน Indicator สามารถดูรายการสั่งซื้อขายแบบเรียลไทม์ได้มากขึ้น เพื่อความแม่นยำในการเทรด